อัปเดตล่าสุด บัตรคนจน บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กดเงินสดได้เท่าไหร่ และรูดซื้อสินค้าได้เท่าไหร่ เช็คด่วนค่ะ สวัสดีค่ะ พ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ก่อนจะไปรับชมทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ คลิปนี้นะคะทางช่องของเรานะคะ ก็มีข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าบัตรคนจนมาฝากพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านนะคะ ซึ่งในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ก็จะมีเงินเข้าบัตรคนจนจำนวน เจ็ด รายการด้วยกันนะคะ รายการไหนกดเงินสดได้และรายการไหนนะคะ สามารถรูดซื้อสินค้าได้นะคะ เดี๋ยวเราไปรับฟังพร้อมๆกันเลยนะคะ ในวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ก็จะมีเงินเข้าบัตรคนจนนะคะจำนวน ห้าร้อย บาทนะคะ ซึ่งก็เป็นค่าเดินทางด้วยรถโดยสารสาธารณะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถโดยสารประจำทางขององค์การขนส่งมวลชนนะคะ หรือว่ารถเมล์ขสมกนะคะ ก็จะได้รับอยู่ที่ ห้าร้อย บาทต่อคนต่อเดือนนะคะ และก็ค่ารถโดยสารบขส รถทัวร์บขสนะคะจำนวน ห้าร้อย บาทต่อคนต่อเดือนนะคะ และก็ค่ารถไฟนะคะจำนวน ห้าร้อย บาทต่อคนต่อเดือนนะคะ รายการนี้นะคะก็ไม่สามารถที่จะกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้นะคะ ต่อไปนะคะรายการที่สองนะคะ นั่นก็คือวงเงินในการช่วยเหลือในการซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคที่จำเป็นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสินค้าเพื่อการเกษตรและสินค้าเพื่อการศึกษานะคะ ในร้านธงฟ้าประชารัฐนะคะ แล้วก็ร้านค้าอื่นๆที่ทางกระทรวงพาณิชย์กำหนดนะคะ ซึ่งผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าบัตรคนจนนะคะ ก็จะได้รับวงเงินทุกคนนะคะ แล้วก็ใช้ได้ไม่จำกัดจำนวนครั้งนะคะ แต่ต้องไม่เกินวงเงินที่กำหนด และก็ไม่สามารถที่จะกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้นะคะ รายการนี้นะคะก็จะได้รับอยู่ที่คนละ สองร้อยถึงสามร้อย บาทตามเกณฑ์รายได้นะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สามนะคะ นั่นก็คือวงเงินช่วยเหลือค่าซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคที่จำเป็น สินค้าเพื่อการศึกษาและวัสดุการเกษตรนะคะ ก็ได้รับเพิ่มเติมขึ้นมาอีกคนละ ห้าร้อย บาทนะคะ เป็นของขวัญปีใหม่ให้กับพ่อแม่พี่น้องที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าบัตรคนจนนะคะ ก็จะได้รับเพิ่มเข้ามาอีก ห้าร้อย บาทนะคะ ในการรูดซื้อสินค้านะคะ รวมแล้วนะคะ พ่อแม่พี่น้องก็จะได้รับเงินในการรูดซื้อสินค้าอยู่ที่คนละ เจ็ดร้อยถึงแปดร้อย บาทตามเกณฑ์รายได้นะคะต่อไปนะคะ รายการที่สี่นะคะ นั่นก็คือส่วนลดค่าซื้อก๊าซ แอล พี จี หรือว่าก๊าซหุงต้มนะคะจำนวน สี่สิบห้า บาทต่อคนต่อ สาม เดือนนะคะ โดยผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็จะได้รับทุกคนนะคะ และก็สามารถที่จะใช้สิทธิ์ด้วยการนำบัตรสวัสดิการแห่งรัฐไปซื้อก๊าซกับร้านค้าที่เข้าร่วมรายการกับกระทรวงพลังงานนะคะ ไม่จำกัดจำนวนครั้งภายในระยะเวลา สาม เดือนนะคะ แต่ต้องไม่เกินวงเงินที่กำหนด และก็ไม่สามารถที่จะกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้นะคะ รายการที่ห้านะคะนั่นก็คือค่าน้ำประปาฟรีจำนวนหนึ่งร้อยบาทต่อครัวเรือนต่อเดือนนะคะผู้ที่ได้รับสิทธิ์นะคะนั่นก็คือผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและก็เป็นครัวเรือนที่ใช้น้ำประปาไม่เกินเกณฑ์เดือนละหนึ่งร้อยบาทและก็ได้ลงทะเบียนใช้สิทธิ์เรียบร้อยแล้วนะคะทั้งนี้นะคะเมื่อบิลค่าน้ำมานะคะผู้ที่ได้รับสิทธิ์ก็จะต้องสำรองจ่ายเงินสดไปก่อนนะคะจากนั้นระบบก็จะทำการบันทึกข้อมูลและทำการโอนเงินสดกลับเข้ามาในบัตรคนจนในวันที่ สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะและก็สามารถที่จะนำบัตรคนจนไปกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้นะคะต่อไปนะคะรายการที่หกนะคะนั่นก็คือค่าไฟฟ้าฟรีไม่เกินสองร้อยสามสิบบาทต่อครัวเรือนต่อเดือนนะคะครัวเรือนที่ได้รับสิทธิ์นะคะนั่นก็คือผู้ใช้ไฟฟ้าไม่เกินเกณฑ์ที่กำหนดเดือนละสองร้อยสามสิบบาทนะคะและก็ได้ลงทะเบียนใช้สิทธิ์เรียบร้อยแล้วนะคะทั้งนี้นะคะเมื่อบิลค่าไฟฟ้ามานะคะก็จะต้องสำรองจ่ายเงินสดไปก่อนนะคะจากนั้นระบบก็จะทำการบันทึกข้อมูลและทำการโอนเงินสดกลับเข้ามาในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในวันที่ สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะและก็สามารถที่จะนำบัตรคนจนไปกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้นะคะต่อไปนะคะรายการที่เจ็ดนะคะนั่นก็คือเบี้ยความพิการเพิ่มเติมอีกสองร้อยบาทนะคะซึ่งก็จะเข้าให้ประมาณวันที่ ยี่สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะซึ่งผู้ที่ได้รับเบี้ยความพิการเพิ่มเติมนะคะก็จะต้องเป็นผู้พิการที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปนะคะและก็มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะโดยวงเงินเบี้ยความพิการเพิ่มเติมจำนวนสองร้อยบาทนี้นะคะก็จะโอนเข้ากระเป๋าเงินอิเล็กทรอนิกส์ของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐประมาณวันที่ ยี่สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และก็สามารถที่จะกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้นะคะนี่นะคะก็คือรายการเงินเข้าในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะพ่อแม่พี่น้องที่ถือบัตรคนจนนะคะก็จะได้รับของขวัญปีใหม่เข้ามาอีกห้าร้อยบาทนะคะในการนำไปรูดซื้อสินค้านะคะคนที่เคยได้อยู่ที่สองร้อยบาทนะคะก็จะรวมเป็นเจ็ดร้อยบาทนะคะคนที่เคยได้อยู่ที่สามร้อยบาทก็จะรวมเป็นแปดร้อยบาทนะคะในการรูดซื้อสินค้านะคะส่วนเงินสดนะคะก็สามารถกดออกมาใช้ได้นะคะก็จะมีรายการก็คือค่าน้ำประปาแล้วก็ค่าไฟฟ้าแล้วก็เบี้ยความพิการเพิ่มเติมอีกสองร้อยนะคะก็จะได้รับเฉพาะผู้ที่มีสิทธิ์เท่านั้นนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้นะคะขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้นะคะขอบคุณค่ะ